ที่บอกว่า ดีก็คบทรยศก็ตัดทิ้งอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะคะ เนี่ยสิ่งที่คุณเหมือนกันก็คือเวลามีสถานการณ์อะไรที่มันไม่โอเคสำหรับคุณ ที่คุณรู้สึกว่ามันสร้างปัญหาสร้าง เรื่องราวอะไรต่างๆทำให้คุณไม่พอใจแปดถ้วย คุณกับเขาอาจจะเหมือนกันตรงที่ว่าสามารถ เดินหันหลังให้กับสิ่งนั้นได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นคน ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ คนไหนที่ทำให้คุณไม่พึงพอใจ คุณจะไม่อยาก ที่จะเข้าไป พูดไปคุยหรือเสวนาด้วยหรือว่า สถานการณ์นั้นๆ ถ้ามันไม่ดีคุณจะเดินออกจากสถานการณ์นั้นได้ทันทีแบบเป็น The Tower อะไรประมาณนี้นี่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณ กับเขาเหมือนกันนะคะ จะเป็นแบบคลิปสั้นๆนะ มีให้เลือกแค่สอง deck เออ สองกองนะคะ กองที่หนึ่ง สิ่งอะไรที่คุณเหมือนกันอีกระหว่างคุณกับเขา อะไรที่เหมือนกัน Page of Cups เป็นคนใจดี Five of Swords เป็นคนใจดีแต่แฝงไว้ด้วยความดุดันนะ ดุดันในคำพูดแล้วก็ความคิดที่แบบว่ากล้า กล้าคิดกล้าพูดมาก ๆ ในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าพูดเลย โอเค Five of Cups กล้าชน ในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าชน กล้าพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าพูด กลัวว่าพูดไปแล้วคือมันอาจจะมีfeedback อยู่แล้วแหละคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแรงๆอ่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งคุณอาจจะเป็นคนแรงๆนะคะ Five of Cups อาจจะเป็นคนหัวร้อน อาจจะเป็นคนที่พูดจาแบบโผงผาง เป็นคนที่แบบ คำว่าตรงกับแรงมันเป็นเส้นบางๆนะคะ คุณอาจจะบอกว่าคุณพูดตรง แต่คนอื่นฟังคุณพูดเขาอาจจะบอกว่าคุณพูดแรง นะเออ มันแล้วแต่ว่าทัศนคติแล้วก็มุมมองของคนที่มาฟังเขา ถ้าเขามองคุณในแง่ร้ายเขาก็จะบอกว่าคุณพูดแรง นะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่พูดจาไม่หวานนะคะ ไม่อ่อนหวาน ไม่นุ่มนวล แต่ลึกๆแล้วคุณเนี่ยเป็นคนจิตใจดีนะ เป็นคน sensitive Five of Cups เป็นคนมีอารมณ์อ่อนไหว ในตัวนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นพวกแข็ง คือ จิตใจลึกๆอะคุณเป็นคนมีเมตตานะ จิตใจลึกๆของคุณอาจจะดูเป็นคนมีเมตตา แต่น้อยคนที่จะรู้ว่าลึกๆของคุณเป็นคนอ่อนโยน เออ อย่างนี้มากกว่าไพ่มันเหมือนลักษณะแบบนั้น แต่คนที่ดูภายนอกแล้วก็มาฟังคำพูดของคุณนะเขาจะบอกว่าคุณเป็นคนแข็งกระด้าง เป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างจะแรงอะไรอย่างเงี้ยนะพูดแรงนะ แบบ พูดไม่รักษาน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณเนี้ยคนอื่นเขาอาจจะ รู้สึกแบบนี้ได้นะคะ Page of Cup ก็เป็นคนที่ดูอบอุ่น เป็นคนที่มองโลกในแง่บวก เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ คุณอาจจะคิดว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้สามารถแก้ไขได้ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็สามารถเขาเรียกว่าอะไร มันมีทางออกของมันเสมอนะคะ คุณอาจจะมองคนละด้านกับที่คนอื่นมอง ซึ่งเขาก็เป็นเหมือนคุณ เขาก็มองโลกดี คุณก็มองโลกดีนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่มันเหมือนกันตรงนี้ระหว่างคุณกับเขานะ เป็นสิ่งที่ไม่แตกต่างกันนะคะ โอเค คราวนี้มาดูสิ่งที่คุณกับเขาแตกต่างกันบ้าง <laughs> อันนี้เหมือนแล้วนะ แล้วดูสิ่งที่แตกต่างบ้างล่ะ เป็นยังไง ขออภัยค่ะ แม่เจ้า ไฟล้มได้ไง สิ่งที่แตกต่างบ้าง เอาดูเขาก่อน เขาเป็นคนแบบไหนนะ ดูเขาอาจจะเป็นคนที่เก่ง พูดได้หลายภาษา อาจจะเป็นคนที่ international หรือเปล่า แล้วก็เป็นคนที่ทำงานหลายอย่าง เป็นคนหมุนเงินเก่ง เป็นคนทำงานได้หลายอย่าง แล้วก็เป็นคนที่ถ้าพูดเรื่องการเงินก็เป็นคนที่แบบ เก่ง การงานหรือชีวิตเขาก็ balance ได้ดีนะคะ แต่เขาอาจจะเป็นคนขี้ลังเลก็ได้นะคะ ข้อดีก็คือพูดเมื่อกี้นี้ ข้อเสียก็คืออาจจะเป็นคนขี้ลังเล ไม่กล้าตัดสินใจ แต่เป็นคนมีความรู้ เป็นคนกว้างขวาง กว้างขวางในเรื่องของสติปัญญา The World ขึ้นมาเป็นคนเฉลียวฉลาด เป็นคนที่โชคดีในเรื่องของเขาอาจจะพูดได้หลายภาษานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์อะไรบางอย่างที่ติดตัวเขามา เป็นคนเรียนเก่งก็ได้นะคะ เป็นคนได้รับโอกาสดีๆก็ได้ เป็นคนไทยนี่แหละ แต่ว่าเขาอาจจะมีความสามารถ ความรู้ความสามารถในด้านที่แบบศักยภาพเขาสูงอะนะคะสำหรับคนที่ได้ energy นี้นะแต่ข้อเสียก็คือเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆก็ได้ อาจจะเป็นคนที่แบบรอบคอบก็ได้นะ คือแบบว่าตัดสินใจช้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เป็นคนละเอียด ดูก่อน ดูเหตุดูผล ดูสถานการณ์อะไรกันนี้ก็ได้นะคะ Six of Cups Six of Cup เขาเป็นคนใจดี เขาเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น เขาเป็นคน Six of Cup หกถ้วย เขาเป็นคนที่อยู่ในจุดที่ คือเขาเนี่ยอาจจะก็อย่างที่บอกทั้ง Six of Cup ทั้ง The World เนี่ย คนคนนี้นะ เป็นคนที่โชคดี เขาอาจจะอยู่ในสถานะการงานหน้าที่การงานหรือเติบโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะ ค่อนข้างมีทั้งความรักความอบอุ่น ค่อนข้างมีทั้งความเพียบพร้อมทางด้านทรัพย์สินอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ความรู้ความสามารถของเขาพื้นที่จะเต็มแล้วไปล้างข้อมูล ส่งมาแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อทีหลัง